เก๋งอีโคคาร์ห้าประตู อเนกประสงค์ประหยัดพลังงานนะคะ แนะนำคันนี้เลยจ้า และที่สำคัญยังไม่พอน้องดาวจัดให้ชุดแต่งรอบคันกันเลยค่ะอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องดาวเนาะแล้ววันนี้นะน้องดาวมาพร้อมกับเก๋งอีโคคาร์แนะนำคันนี้เลยใครอยากได้ประหยัดพลังงานนะคะ หรือว่าใครอยากได้เป็นแฮชแบ็กนะคะห้าประตูอเนกประสงค์น้องดาวก็แนะนำคันนี้เช่นกันค่ะ Toyota Yaris นะ หนึ่งจุดสอง J ปี สองพันสิบเก้า กันเลย และที่สำคัญยังไม่พอใส่มาให้ด้วยแบบว่าชุดแต่งรอบคันกันเลยค่ะสำหรับคันนี้จะมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาละกันเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตพาชม ความสวยความพร้อมใช้งานของคันนี้ก่อนเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าคันนี้น้องดาวจัดให้อีกแล้วพิเศษสุดๆโปรโมชั่นนี้ค่ะ บอกเลยว่าค่างวดคันนี้ปกติเริ่มต้นฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทไม่ต้องจ่ายจ้ะหกเดือนแรกน้องดาวให้จ่ายเพียง หกพัน ต้นๆเท่านั้นเองค่ะพ่อแม่พี่น้องขาย้ำกันอีกทีว่า หก เดือนแรกน้องดาวให้จ่ายเพียง หกพัน ต้นๆขนาดนี้นะคะสวยๆปี สองพันสิบเก้า ขนาดนี้ชุดแต่งรอบคันขนาดนี้ หก เดือนแรกย้ำกันอีกทีว่าจ่าย หกพัน ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทค่ะมามาดูตั้งแต่ด้านหน้าของเขากันเลยดีกว่าเนาะสำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าสเกิร์ตมารอบคันกันเลยนะตาไฟของเขานะคะหลอดฮาโลเจนเอ่ยนะคะตาไฟ multi-reflector เอ่ยใสๆกิ้งๆกันแบบนี้นะคะและที่สำคัญครอบไฟตานี่ก็ใสมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้คันนี้บอกเลยว่าได้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะรอบคันสวยๆแบบนี้นะคะได้สีนี้ไปไม่ต้องกังวลเรื่องรอยขนแมวกันเลยนะจ๊ะเพราะว่าสีแบบนี้รอยขนแมวขึ้นยากมากๆค่ะและที่สำคัญยังไม่พอด้านข้างเห็นไหมกระจกมองข้างมาสีเดียวกับตัวรถเลยและที่สำคัญยังไม่พอนะคะมีไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกมองข้างด้วยนี่ติดสติกเกอร์นะคะ Forteza นะคะเห็นไหม บายอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะและที่สำคัญยังไม่พอย้ำกันดีว่าคันนี้ใส่สเกิร์ตมารอบคันกันเลยจ้ะมามาดูกันต่อสำหรับแม็กคันนี้นะคันนี้ก็ให้มาด้วยแม็กแต่งด้วยนะพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นยางแม็กซิสด้วยเนาะบอกเลยว่าดอกยางยังเหลือๆนะคะเออพร้อมใช้งานนะจ๊ะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกทีว่าสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะเริ่มต้นฟรีดาวน์ค่ะค่างวดแปดพันกว่าบาทยังไม่ต้องจ่ายน้องดาวจัดให้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนแรกผ่อนเพียง หกพัน ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทแน่นอนค่ะ ไปไปดูด้านหลังกันต่อนะสำหรับคันนี้เห็นไหมคิ้วกันศาสตร์นี่ก็คือตรงรุ่นกันเลยเห็นไหม All New for Yaris for All New Yaris นะจ๊ะ สปอยเลอร์หลังมีนะคะคันนี้ย้ำกันอีกทีว่าเป็นเก๋งห้าประตูนะคะอเนกประสงค์พร้อมใช้งานกันเลยที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะมีนะคะและที่สำคัญยังไม่พอนะคะด้านหลังพับเบาะได้ด้วยเมื่อกี้น้องดาวก็พับนอนนะคะ พับนอนนะคะนอนนอนแบบนอนจริงนอนจังนอนแบบเพิ่งตื่นแล้วมาอัดวิดีโอใหม่นะจ๊ะเออมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะและที่สำคัญยังไม่พอค่ะ อือ ของไผ่กว่านี้ของนางดาวนี่ละบ่เป็นของไผ่ดอก ด้านล่างนะคะมีชุดปะนะคะมีอุปกรณ์ชุดปะยางนะคะเออบอกเลยว่าสวยพร้อมใช้งานนะคะแบ็คไลท์ด้านในก็เป็นสีดำเทานะสวยพร้อมใช้งานมากๆเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ดูรวมๆแล้วสวยเพราะได้สเกิร์ตรอบคันกันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะนี่ดูกันต่อสำหรับด้านข้างเห็นไหมที่จับประตูที่เปิดประตูนะมาสีเดียวกับตัวรถเลยและที่สำคัญยังไม่พอนี่มีที่กันรอยเล็บให้ด้วยนะจ๊ะกันรอยเล็บให้ด้วยนะจ๊ะ อ่ะขออนุญาตเปิดภายในนิดนึงมามาดูภายในกันดีกว่าคันนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะเป็นกุญแจรีโมทเนาะแล้วก็ได้เกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเครื่องเล่นเสียงเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้เลยเนาะ เอ ยู เอ็กซ์ Flash Drive นะคะหรือว่าจะเป็นนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้หมดเลยใช้งานได้ปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ขอสตาร์ทนิดนึง คันนี้นะรถปี สองพันสิบเก้า นะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรนะจ๊ะสวยๆแบบนี้สเกิร์ตรอบคันขนาดนี้นะได้ไปบอกเลยว่าคันนี้เอาไปไม่ต้องทำอะไรกันเลยกระจกปรับไฟฟ้าขนาดนี้ถุงลมนิรภัยเจ็ดจุดขนาดนี้นะคะพร้อมใช้งานขนาดนี้เนาะย้ำกันอีกทีคันนี้ค่างวดปกติ แปดพัน กว่าบาทไม่ต้องจ่ายจองกับน้องดาวนะคะเออซื้อกับน้องดาวคันนี้เอาไปเลยหกเดือนแรกผ่อนเพียง หกพัน ไม่เกินหนึ่งร้อยบาทค่ะไปไปดูสำหรับห้องเครื่องกันดีกว่านะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ขออนุญาตเปิดห้องเครื่องนิดนึงนะคะ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ ไม่เคยหาเจอหรอก อ๋อเจอละ อ่ะเจอแล้ว นะคะ นี่คันนี้นะบอกเลยว่าเป็นยาริสเนาะเป็นเก๋งอีโคคาร์นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง แต่ว่าได้เป็นสี่สูบกันเลยนะจ๊ะเร็วแรงทะลุนรกทะลุทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนเลยของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวเลยนะคะหรือว่าจะเป็นแบตเตอรี่ลูกใหม่น้องดาวจัดให้นะคะเออสารหล่อเย็นนะคะน้ำในพ่อท่อพักน้ำเนาะหรือว่าจะเป็นน้ำฉีดกระจกน้องดาวก็ดูแลให้ครบทุกจุดเลยจ้ะไส้กรองเบนซินเอ่ยไส้กรองอากาศเอ่ยน้องดาวก็ดูแลให้พร้อมเลยนะพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ สวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานขนาดนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง J ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ สเกิร์ตรอบคันขนาดนี้ชุดแต่งเต็มคันขนาดนี้นะคะ ย้ำไปเลย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกน้องดาวจัดให้ผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทแน่นอนจ้า อ่าสำหรับคันนี้นะคะน้องดาวก็ฝากไว้ด้วยเนาะ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง J นะคะสวยๆพร้อมใช้งานขนาดนี้ รีบจองรีบจับรีบจองเลย ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะ ย้ำเบอร์กันอีกครั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก จ้าสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วเนาะก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจ เป็นกำลังใจให้น้องดาวและทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเราโชว์รูมสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีแค่สองสาขาเท่านั้น สาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ที่สระแก้วมีสาขาเดียวที่อรัญเท่านั้นนะคะ และอีกสาขาที่สองค่ะ อยู่ที่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีจ้าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะและสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้ว ฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง J ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ ชุดแต่งเต็มคันรอบคันขนาดนี้ค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า สนใจรีบโทรมานะ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า ห้า หก ค่ะ วันนี้น้องดาวขอตัวลาไปจริงๆแล้วนะ สวัสดีค่ะ